To you Happy เมียสีรักและติดตามแสน
ครับสาธุ
sub ล้าน sub เด้อสาธุ
บ่ต้องห่วงพี่น้อง
เดี๋ยวกัน
ให้หาให้เมียได้หลายก็เก่า โอ้ยก็อยากอายหมู่เนี่ย
อาย
กันนี่ล่ะ
ให้ลูกบ๊ายบายเอ
ในบางใส่ได้
เหลือทุกอย่างเด้อ
อให้เจ้าอยู่ดีแห้งสุขสันต์วันเกิด
ไปแห้ง
สวัสดีครับผมพี่น้อง
สวัสดีเอฟ ซี โอ๊ดเยา Channel นะคะ
ครับผมสวัสดี
วันนี้เป็นวันที่ สิบสาม มกราคมนะคะ เป็นวันเกิดของคุณพ่อนะคะ Happy Birthday นะคะคุณพ่อ
ครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ขอให้
สาธุ
ขอให้หาตังค์ให้เมียใช้ได้เยอะๆนะคะ <laughs> วันเกิดปีนี้เนาะพี่น้องกับแบบว่า
สาธุครับผมพี่น้อง ทำบุญวันนี้มาให้อาหารปลา
เอามื้อนี้ฮักออกมาของเราได้แล้วแบบบ่มีคำครหาแล้ว เพราะว่าเมื่อเช้าเราตรวจโควิดไปเรียบร้อยแล้วที่เราไลฟ์สดไปคือผลเป็นลบทุกคนนะคะดีใจมากเลยนะคะ
ครับผม
วันนี้ก็เลยพาคุณพ่อมาทำบุญพี่น้องมาทำบุญมาให้อาหารป่านะคะทำบุญในวันเกิดเดี๋ยวจะได้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเนาะ
ไม่เกียร์ปลาครับ แล้วก็ขอบคุณเอฟ ซี ที่อวยพรทางไลฟ์สดด้วยนะครับที่เราไลฟ์สดกลางวันขอบคุณมาก
ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคำอวยพรด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคำอวยพรที่พี่น้องพรใดที่ประเสริฐพรใดที่ประเสริฐขอให้ย้อนกลับไปหา เอฟ ซี ทุกคนรอยเท่าพันเท่านะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง
อ่า
ไปพี่น้องไปเจียปลากันให้อาหารปลากันนะคะ
ครับทำบุญครับ
อ่ะอันนี้ที่ผ่านมา
นะคะ
จ้าซื้อขนมปังนะครับเอาอันนู้นอันน้ำนั่น
แล้วอันนี้
เดี๋ยว สามหก
หกสิบแล้ว
เจ็ดแปดเก้าสิบเดี๋ยวต้องไปดูกันเพราะว่าอันนี้มันนั่น
อาหารปลาอาหารปลา
อืม
คือที่ออกกฎว่าต้องว่า
ให้อาหารปลานะครับโอ้คือสวยแท้เหมือนใส่สุดสวยเลย
สวยไหมคะ
สุดเอฟมากว่ะ
เอ็มมากป่ะ
<laughs>
สามหกเอาขนมปัง
อ๋อนั่นดิ
สามหกเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสี่อย่างเดียวนี่
เป็นร้อยสามสิบ
เก้าสิบเอ็ดสองสิบสาม
ร้อยสามสิบแล้วมันว่า
ร้อยสามสิบ
เออ
กับอันนี้สิบ
เอาอีกเออ
เป็นร้อยสี่สิบห้าเอามาเท่าไหร่ห้าสิบสองมันกระสิเสียเนาะ
แมนแมนครับเอ้ากระเทยน้อย
เดี๋ยวเราไปให้อาหารปลาทำบุญกันจ้า
จ้า
เอาอย่างพ่อ
<laughs> อ่ะพอดีซอยเออ
มาพอไว้กับผม
เออ let's go let's go let's go
ไปพ่อรถอะไรยัง
ล็อกแล้วค่ะล็อกแล้ว
แต่วิดีโอพ่อก็ไม่ดี
เออเดี๋ยวพ่อหาเดี๋ยวพ่อหาหน่อยอยู่ใครจะพ่อหาหน่อยอยู่เลย
วิลิโอ ยังก็ วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดนะครับพี่น้อง
อุ้ยมีแต่ไหน
วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดนะคะอย่าไปหาคุณย่ากับจะพาไปกันเนาะ
ย่างย่างมืออื่นมือเฮือหมดละยังมากล้าไปไกลเล่าหรอกคุณ
เดี๋ยวให้ปลอดเขาครับตอนทั้งไฟ
คุณยายกันเอายายเท้า
ย่าเขา
ทีนี้เราอยู่วัดป่าวังน้ำทิพย์นะพี่น้องเนาะวัดป่าวังน้ำทิพย์
ไม่พี่น้อง ไม่มีคนเลยนะคะ
<laughs> ปลอดโควิดแน่นอนนะครับ
เนี่ย ปลอดโควิดแน่นอนไม่มีใครอยู่เลย
เขาก็จะเห็นแบบเป็นกลุ่มเนี่ย มันดีเป็นไหม
ฮะ
กระดาษ
อย่างขาวๆอันเฮ้ยงูติ งูใหญ่บ่
เพีย
ปลาไหลบ่
ลูกหน้าขี้
ปลาไหลเผือกบ่
เออลูกหน้าขี้
อ๋อปลาไหลเผือกปลาไหลเผือก
ลูกหน้าขี้
เราจะมาให้อาหารปลากันนะครับเทศบุญ
มากี่หูมากี่จะยังมากมากเลยแต่ว่าคือข้างนอกมันก็ยังอันตรายอยู่ก็เลยบอกน้องมานำนะ
แม่นบ่อยากมาดอกหนูเกียกอยู่ก็พอ
แมนจ้ะแมน เออช่วงนี้เขาอยู่อยู่ก็พอเขาช่วงนี้
เออ ช่วงนี้หูว่าเด็กกอดพ่อได้แล้วโอ้ยเจ็บหายแห้งแดงกอดเลยเหมือนกัน
เออ เสียต้อมไม่ติดนะครับผม นะ
ผ่านทุกคนที่ง่าย
อันนี้อย่างนี้ก็แสดงว่ามันไม่ติดง่ายแล้วแหละเพราะว่าเสียต้อมก็ขับรถอยู่ในรถคันเดียวกันมันแล้วแต่คนด้วย
บอบอมันแล้วแต่ มันแล้วแต่
พุ่มคุมกันของคนแต่ละคนมือกันโอ้ปลาไหลเผือกพี่น้อง
ลูกหน้า
อู้ของคนขี้ลุกเลย
ให้พ่อให้พ่อให้พ่อให้อาหารปลา
คนขี้ลุก
ให้ลูกถ่ายให้สิ
ฮะ
เดี๋ยวให้พ่อทำบุญก่อนเดี๋ยวแม่จะเอาไว้ให้หนูอยู่
คนขี้ลุกเลย คนคิงลุกเลย คนคิงลุกคนคิงลุก
ขอว่าจอก่อน จอเดี๋ยวก่อน อ่าระหว่างให้
เอาไว้ตั้งขนมปังด้วยแม่สองห่อ
เออเออเออ เอาเฮียว่างมาอยู่ได้เนาะ
แม่มันปิวเด้อ
โอ้ยบ่เปลี่ยน ไหนปลาน่ะ
นี่แหละ
เอามา
ว่าปลา
โอ้ยพ่อคือใส่หน่อยจ้ะ
เฮ้ยปลาตะเพียนเอาปลานิ่น
วันนี้มาทำบุญกันนะคะ
เอาแกะเลย
อะไรลูก
ไม่เปล่า
ที่ทอดหน้าเห็นพี่น้อง
ให้อาหารปลากันนะครับพี่น้อง
มันเรียกปลาสีทอง
โอ้มันร้อนมากเลยค่ะ
อุ้ยคือบอกอุ้ยลูกกินไปโลกเลย
อู้ขอปากตัวใหญ่สามสามสองอันโอ้ไปกินไปเลยอย่างเดียว
อันที่อยู่ห้องให้เขาเดี๋ยวนี้เขาไม่เขาจะอยู่ห้องนี้
โอ้ โอ้ขอโทษขอโทษขอโทษ
ที่ต้องเขาบอก
เฮ้ยมันก็แบบนะ อันนี้ยังก็คือที่ว่ามันอันตอนนั้นนะมันเสียแล้ว คนน่ะ
มาทำบุญนะครับพี่น้องมามาให้บุญ
เออแม่น
มาทำบุญทำบุญคุณไงให้หน่อยโทรหาหน่ายบน
นั่นเดีย
เสียงนี้ลุยนะครับเสียงนี้ลุย
โอ้บ่ได้น้ำเด้อ
แต่ถ้าเลี้ยงยังไงสิเฮากับว่าต้องฉีดมันเนาะเฮาคิดว่า
โอ้โมทองที่โตนล่ะ
เพิ่นเพิ่นโทรหาหน้าเพิ่น
โทรหาหนาเพิ่นพี่น้อง
คิดฮอดหน้าเพิ่นติเนาะ
โทรหานิลุยนะครับนิลุยจะได้ออกมาแล้วนะพี่น้องสิบห้านี้ก็ได้กลับบ้านแล้วครับ
คันเอามาข้างนอกนี่คิดฮอดหน้าเด้
ขอบคุณคุณนิลุยด้วยนะครับขอบคุณน้องเมียสุธิรักคนสวยด้วย สำหรับ
เออมันแฮงอยู่นำเจ้าของตลอดแฮงอย่างนี้ขีดอยู่ โอ้ยตัวใหญ่ครับเว้ย
อ๋อตัวบางไง
โอ้ คือจังหางปลาทูนี่ล่ะ
อู้ตัวใหญ่คักนะอู้ย อีพ่ออีแม่
ที่ว่าอีแม่ค่ะ
อุ้ยอุ้ย
ไม่เวียนดีครับ
ใส่ใส่ใส่เพี้ยน
โอ้คันเฒ่ามันก็เหลียวบ่เห็นล่ะ
บ่แม่น มันอยู่หม่องใดอ้าว มันนี่หม่อง เซ็ตสเต็ปใส่ติดปะฮะ
อืมอืมเดียวล่ะ
โอ้โอ้บ่มีบ่มี เรียกเอาเอง
อืม
น้องมาเป็นคนเลือกเพราะว่าน้องมาอยากกินหนานี้
โอ้
<laughs>
นมสดหมอเรื่องบอกว่า
ติดจักปีละเฮ้อหวานเฮ้อ
นมสด โอ้ย เอาเก่าดอกก็พอคือบ่เอาเทียนแบบเป่าบ่ดับหวาจะให้เพิ่นเป่าพูดพูดอยู่หั่น
สามปี
เก่าสิสาม
อีหยังค่ะ ว้าวว่าเดี๋ยวอยู่หลายปานนั้นเบาบาป
เก้าดอกก็พอ
เอามา
เดี๋ยวเดี๋ยว
สามหกเดี๋ยวลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวสอง
นี่ล่ะเห็ด
เอาตรงกลาง
เจ็ด
แต่เก่าแกพูดนั่น
โอ้กับพร้อมเขานี่ล่ะ
แกนั่นล่ะนั่นเออ
โม โมยิงสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเออเออเออ
เออเร็วๆค่ะเร็ว
เดี๋ยวให้พี่
เอา
ให้น้อง
ใส่
ๆเอา
ซี่
อีก
ก็ต่อสิลูกนี่ไงรถจุดอันนี้เสียนี่เร็วๆเดี๋ยวมันจะละลายก่อนแม่ก็ลืมซื้อเทียนแบบบ่หยอดปอก
แทน อ่า
มันเดี๋ยวอาจจุดซอย
ๆโอ้
จุดเลย
แบบมันเป่าบ่ดับเนาะ มันจะบ่หยอดใส่เค้ก
อืม
อันที่ป้าเพชรซื้อให้หลาเด้อเป่าดับจักเทียโหลด
เอาหนูทำไมไม่ไปนั่งนู่นล่ะลูก
ป้าเพชรซื้อให้หลา
จุด
พี่กายนี่ก็บ่ได้เป่าเค้กเพราะว่าค่าฝ่อนี่ลุยอยู่โรงพยาบาลปีก่อนนี่การเมียเมียถือรถส้น
โอ๊ยลูกไปกันแล้วก็ตื่นเบิดมาเด้อก็เลย
บ่ได้เป่าเค้กสองปีแล้ว
มาพอแล้วลูกพอแล้วเดี๋ยวค่อยเป่าเดี๋ยวค่อยเป่ามัน
ปีนี้ก็เลยสิให้เป่าเค้กนะจ๊ะ
มันหยดใส่
Happy birthday
ไปค่ะ โอ้ตัวที่หัวก็สิบ่ดับติเอากาไฟมานำเลยลูก
บ่ ใส่กาแฟลูก
โอ้ก็สิดับพอดีละเนาะ
Happy birthday to you.
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าปากอย่า บังลมไว้ลูกบังลมไว้
โอ้ โอ้ตัวที่หัวก็สิดับพอดีละ
ไปบ่ทันน้องสู
ตัวที่หัวดับพอดีอ้า
โอ้ย
ดับหมดแล้ว
เอาเสือพึ่งออก เอาเสือพึ่ง
ดับหมดแล้วพี่น้องเออเออเดี๋ยวเป่าสามสี่อันเอา
ใส่ไรเท่เท่เอามาอีกเออบางลาถือไว้
บ้าง
ถือไว้ลูก เดี๋ยวไปหอดบนนั้นจุดก็ได้
มาหอดพี่ก็ได้ลูก
มาหอดพี่ก่อน
มันบ่หอดแล้วนี่มันสิดับแล้ว อ่าอ่าโอ้ดับแล้วดับแล้ว Happy birthday to
Happy birthday อ่ะร้องเพลงหน่อยลูก
Happy birthday to you Happy birthday
Happy birthday เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจุดเทียนก่อน เทียนกระดับ
Happy birthday to you ชมพู่ Happy birthday Happy birthday
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you.
จะกลับแล้วปะ
รอบสุดท้าย
Happy birthday to
Birthday to you
อันนี้เขียนว่าอะไร
Happy birthday to
Happy birthday to you
you อย่าเพิ่งขอนะ Happy birthday เดี๋ยวให้พ่ออธิษฐานก่อน
Happy Happy birthday to you.
เป่าดิ ลงมาทานโหลดแม่ไม่ต้องเป่า
ฐานก่อนฐานก่อน
แม่
อ่ะไปเลยค่ะเอาถ่ายละ
เอา
เอาเลยครับไปเลย
อย่าเป่า
เย้
Happy Birthday นะคะคุณพ่อ
เออแล้วยังมา เอ้ยสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
คิดเงินไก่เงินคิดทองไก่
ขอบคุณนะครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
เออ พอได้มือนี่
ทองไหลมาเป็นก้อนเด้อ
สุขสันต์วันเกิดขอให้คนติดตามเป็นร้อยล้านนะคะ
สาธุสาธุ ขอบคุณนะคุณแม่บุญด้วยครับผมขอบคุณคุณแม่บารนาด้วยนะครับผมคุณมาอวยพรพรบองเล่วันนี้
อุ้ย
หลังจากที่ไปตรวจโควิดมาไม่อ่าเจอครับ
ปลอดภัยกันทั้งบ้าน
เลยก็เลยมาหากันเลยพี่น้องนะครับผม
แต่สิจุดเป่าอยู่นี่เบิร์ดขึ้นแล้วเนาะลูกข่อย
เออ
มันใจ
ไอ้ยังนี่เขียน ไม่เขียนว่าไงนี่
เด้แม่เด้
แม่สั่งไม่เขียนว่าไงนี่
เดี๋ยวของขวัญวันเกิด
ของของขวัญวัน
บ่บ่ฟังคนร้องเพลงมาหันไหม
โอ้ย
เดี๋ยวสู้ถูกหมดหรอกวะ ร้องว่าทัน
ลองเพลง
บะบูบูดูดู
แม่คุณแม่กำลังมา
เมียไปเสื่อน
แม่ต้อมแม่ต้อม
อะไร
นี่เด้ของขวัญ
กันละเอาละเอา
ไปเค้กนี่ล่ะ
คำอวยพรมีแต่คำอวยพรส่งโควิดย่ายไม่นั่ง
ยายจะพูดเบื่อจังแน่
แม่จะพูดแค่ไหนพี่น้องคุณแม่จะพูดแค่ไหนครับ
สวัสดี
ขอพรจากพระในบ้านนะคะ
ตามมา
เด็กบอกมาเนี่ย
แม่ก็บ่มีหยังไรมีฝ่ายผูกแขนนี่ล่ะ
นี่บางใส่ได้
เหลือทุกอย่างเด้อ
แห้งสุขสันต์วันเกิด
จ้า จ้า
ทุกคนเจริ
อยู่อยู่เอามึงเอามาเลย
แห้งปังปังมี เอฟ ซี หลาย ให้ได้แสน sub ล้าน sub แสน sub พุ่นละเด้ออยู่ดีแห้ง
สาธุ
สาธุไหลมาน้องผีน้อง
อีหยังทั้งหมดก็สิไลมาทั้งหมดเลยเด้อ
สาธุ
สาธุแม่
จ้า อะไรเดี๋ยวบุญเอาเพียอยู่ฝ่าย
แม่สอน
ฝ่ายบุกแขนก็บ่มีฝ่ายบุกแขนว่าบ่มีฝ่ายบุกแขน
นี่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 ขอเขียนไว้ยังนี่นี่ขอเขียนไว้
เขาไม่ได้เขียนนะเขาจะเขียนให้
Happy Happy Birthday สุดสามีสุดรัก
มิดมิด birthday สามสุข สามสุข
โอ้ยกอ่านเห็นอ่านเห็นไม่เป็นอันนี้นะตี
อ๋อเห็นแต่สามเนาะ
อ๋อวันนี้
สามี
เพิ่งยี่สิบเอ็ดปีค่ะ
สามีมาก
คันสีเว่ากลับหลังกับสีหลายโผดกับแจ๊กสีเว่าซ้อมได้อายุ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนสิไปอัน ก่อนสิไปค้นหาอัน
ว่ากลับหลังเอาว่าได้บ่คันคันยี่สิบเอ็ดปีนี่บอกว่าสิบสองสิก็ได้เยอะละแต่ว่านี่ที่มันบอกกลับว่าได้
ตองที่สั่น
สิบหกสิบหก
ตอง
สิบหก
ห้องก็หกขวบ
หกปี
แบ่งกันบานี่หันสอง
เพิ่งเป็นวัยรุ่นหลังวัยรุ่น
ให้มายี่สิบหกปีอยู่ดิ
หกขวบพี่น้องแล้วก็หันแบ่งครึ่ง
ปีบ่
เอาแม่ผู้ใดแท้ของขวัญมันเกิดใช่ไหมมาแม่มาแม่ของขวัญมันเกิดผู้ใดมีให้ใครมีให้ของขวัญมันเกิด
โอ้ยดอก
หอมแก้มเลยหอมแก้มเลย
นี่เลยไฮเค้กนี่เด็กโอ้ยตอนนี้ตัวเด้อ Happy Birthday นะคะ
โอ้มามากันแล้วเค้กเลย
เออ กอดหอมแก้มกับพ่อล่ะ
มามา
โอ้ได้คอยเป็นเมียก็เอาล่ะบ่ดี
เออ
ใช่นะคุณแม่เดี๋ยวเดี๋ยวคุณแม่บุญ
บ่
เออเอฟซี
ผูกผูกแขนผูกแขน
เพิ่นคอมเมนต์อยู่เด้ก็ความรักจากอันเยาน้องเยานั่นไง
อ่า เออ
อันนี้คุณแม่นะคะ
ให้กวดนี้ให้กวดนี้ดีกวดเขาดีกว่าเขาเด้อลูกเต้าให้
ไปกินแล้วลูกไปกินแล้วไป
ครับผม
อยู่ดีมีแห้งมีความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงต้องมาก่อน จังสิมีเงินมีทองไหลมาเทมาให้เอฟซีไหลเข้ามาเป็นแสนทรัพย์ล้านทรัพย์
ครับผม
เฮ็ดอิหยังก็ให้ย่อยิง เงินไหลกองทองไหลมาเป็นกองเด้อ
ครับผม
ถูกไหมเออ ดีกว่าเขาดีกว่าเขา ให้ฮักกันแพงกันอย่าลากันเด้
จะได้กันนี่มัน
อืมให้มีความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงให้เฮงๆปังๆเฮ็ดหยังก็ให้ราบรื่น
อย่างนี้
พากันทำมากค่ะขึ้น
บ่ให้มีสิ่งทางกีดขวางให้ทำมาค้าขึ้นเงินก็ให้ไหลมา เป็นเป็นเป็นสายเอฟ
สาธุครับ
ซีก็ให้ไหลมา เป็นกองเด้
ปีใหม่ย่างเข้ามาปีเก่าผ่านไปปีใหม่ย่างเข้ามา
อ อืม อืมอย่าเฒ่าเด้ออย่าเฒ่าคือพ่อคือแม่เด้อ
สาธุ
สาธุครับผม
มากหวังเดียวนี่ล่ะยะเฒ่า หวังเอื้อนว่าปานใดมากหวังเดียวยะเฒ่า
เออใครอยู่เมียบ่เฒ่า
อ่ะไปคิดว่ามันนี่ว่ามีของขวัญกับไปคิดเลย
เอาไปคลิปซะ
ฮะ
ไปคลิปรถ
ไอ้เหี้ย
เออ
โอ้ยพี่น้องไม่ค่อยว่ามีของขวัญเลยดี
เอามาซื้อเค้กให้นะเด็ก
โอ้เค้กเคยซื้อกินเองก็ได้
เอา
ใส่ว่าแม่อยู่ใส่ว่าแม่
สิอยากได้ค่ะแกอย่าดิ
ว่ามีดีป่ะ อู้มึงที่ไหนพี่น้องมึงที่
เสียงออกครับได้พี่น้องอ้าว
ฮะ เฮ้ย
Happy birthday นะคะ
โอ้พี่น้องเอ้ยยัง
อย่ายิ้มแห้งหลายอย่ายิ้มแห้งหลาย
โอ้ยเป็นของเป่าอ่ะ
ฮะ
เอาอย่ามาอยู่ใต้ไห้
เนี่ย
อย่ามาอยู่ใต้ไห้
เฮ้ยพี่น้อง
มากระเป๋าคือใบใหญ่เนี่ย
เอาบ่มีอย่างซ้ำ บ่มีอย่างซ้ำ
เออ
โอ้จะที่เขินให้อย่างดอก
น้องก็คืนเลยเนาะ โอ้
มาพี่น้อง
ว้าว
ตาไฟลุกวาวเลย
เอาให้เฮงปังๆนะคะ
โอ้เมียซื้อทองให้พี่น้อง
มังกรย่างดีป่ะนะ มา
เมื่อก่อน ซื้อให้แล้วบานนี้ก็หามาแทนเมียให้ได้หลายก็เก่า
ฮะ
อย่าลืมนะของเมียยังไม่เกิด
ซื้อจากบาทดิ
อย่าลืมมาเมียมาให้เกิด
เอาอีกแล้วพี่น้องเอาอีกแล้ว
Happy Birthday นะคะขอให้สุขภาพแข็งแรงมี เอฟ ซี รักและติดตามแสน
ครับสาธุ
sub ล้าน sub เด้อสาธุ
บ่ต้องห่วงพี่น้อง
เอากัน
ให้หาให้เมียได้หลายก็เก่า
โอ้ยก็อยากอายหมู่เนี่ยเถอะให้หมู่ท้ายให้ก็ได้
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เฮ้ย
เอาทางเนาะ
เอาละพี่น้องขอบคุณ
เขาก็โลกโซเชียลเนี่ยตัวมือเขาบ่ได้ย่านเนี่ย
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณ
คือจังหวะนั้นๆเราเสียงตาเบิ่งนี่ล่ะ
ฮะ
แล้วหอมเมียแล้ววะ
มานะมานะ หอมยังเดียววะ <laughs> มาปากแล้วโอเคโอเคครับ ขอบคุณมากๆวันเกิดวันนี้ก็ปีนี้ก็
ถือแล้วจะไปบวกเองเขาไปบวก
ขอบคุณครับพี่น้องขอบคุณหลายๆครับขอบคุณเอฟ
ถ้าจบออเดอร์อยู่
ซี ที่แบบว่า
ขอบคุณทุกคำอวยพรจากเอฟซีนะคะไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์ไม่ว่าจะอันนั้นนั่นนี่เนาะ
คอมเมนต์ครับทุกคนทุกท่านนะครับผมขอบคุณ
ขอบคุณของขวัญวันเกิดจากน้องนี่รุยด้วย โอนมาให้
แล้วก็เสียต้อมด้วยคนละสองพัน
โอนมาให้ให้อันได้เคยสองพันบาทละกันน้ำเสียตอมให้สองพันบาทเนาะค่ะเนาะ
ครับผมขอบคุณครับ
ก็ดีได้หลายบาทเนี่ย
โอ้ย
มื้ออื่นก็กินเลี้ยงอีกก็ได้บ่เป็นหยัง
เอ้ยมืออื่นก็ไป ปิดปิดปิดคลิปนี่กันสิบ่ยั่งอะละเงินสี่พัน
เอาเอาหายตอนไหนจะซี่กันเลยจ้ะ
ฮะ
เอาหายตอนไหนจะซี่กันเลย
บ่ดอก <laughs> ปิดคลิปยังไงเลยดอกโอเคครับพี่น้องขอบคุณมากครับปีนี้
จะกี่ซื้อหยังให้ดอกพี่น้องซื้อทองให้ก็จำว่าเฮาเก็บเงินไปในตัวเนาะไม่มี
ครับผม
ขออย่าดราม่านะคะ ว่าอวดร่ำอวดรวยบ่แม่นเด้อพี่น้องแบบว่า
บอบอครับบอบอ
ค่ะเฮาซื้อให้ก็ถือว่าเป็นเงินเก็บอีกทางหนึ่งเนาะ
โอเคครับขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณสำหรับคำอวยพรทุกท่านนะครับผม เอฟ ซี ทุกท่านแล้วก็ครอบครัวเลยนะครับแล้วก็ทุกคนรอบข้างนะครับพี่น้องขอบคุณหลายครับก็ปีนี้ก็ <laughs> ขอให้คำอวยพรทุกทุกทุกคำนะครับผมกลับไปหาพี่น้องสุขทุกคนนะครับผมเนาะให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ร่ำรวยสุขทุกคนเหมือนกัน
แม่นก็ให้ปลอดโรคปลอดภัย
ปลอดโรคปลอดภัยเหมือนกันปลอดจากโควิดด้วยนะครับพี่น้องครับ
อือหือ
โอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับผมเจอกันใหม่
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ครับผมกดไลค์กดแชร์โอ๊ดเยาว์ Channel ด้วยแล้วก็แล้วก็ทีมงานของเราทุกช่องเลยนะครับผมพี่น้องไม่ว่าจะเป็นช่องไหนบ้างน้องมากกี้ Channel แล้วก็นิลุย Channel ต้อมร้อยล้านนะครับผมแล้วก็บาวนา Channel
มือกล่องเนี้ยมือกล่องเนี้ย
บาวนา Channel แล้วก็น้องเพนแม่พลอยนะครับฮะ
อ่ะน้อง
น้องพลอยเพนป่ะ
น้องเพนแม่พลอยค่
น้องพลอยไม่เพนด้วยติ๊ก
อ๋อน้อ
ะ
บาสพาลุยด้วยแล้วก็
งพลอยเพนติ๊กบ้าพาลุยด้วยนะครับ
ทีมงานของคนที่ลุยแสงทองฟินแลนด์สุขุมทุกคนพี่น้องคลิปนี้เอาไว้สำนีพอกันไหมคลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
จ้า สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ